สวัสดีครับ วันนี้จะทำหลวงปู่ทวดใหม่นะครับ ว่าจะล้างให้สะอาด เพราะว่าเป็นพระใช้เอง ไม่ขายอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ เดี๋ยวจะไปทำความสะอาดแล้วใส่กรอบ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ล้างแล้วจะเป็นยังไง โอเคครับ ล้างเสร็จแล้ว ล้างด้วยซันไลต์ คงสะอาดได้แค่นี้แหละ ขัดอย่างดีนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปใส่กรอบนะครับ ใส่กรอบดูว่าจะเป็นยังไง สวยหรือเปล่า โอเคครับ ก็เอามาใส่กรอบ ใส่กรอบเสร็จแล้ว พร้อมขึ้นคอ สวยมากนะครับ โอ้โห สวยเลยนะครับ ชอบมากเลย สุดๆ เลย ไปไหนไปกัน ลุยได้ทุกที่